รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปัจจุบันสังคมของเรามีปริมาณขยะเกิดขึ้นต่อวันเป็นจำนวนมาก บางครั้งผมเองก็นึกสงสัยนะครับว่าขยะที่เราใช้เป็นประจำในทุกๆวัน มีวิธีการกำจัดอย่างไร และพื้นที่สีเขียวที่บางพื้นที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นปอดให้กับคนเมือง เขาสร้างขึ้นมาได้อย่างไร สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้รายการโลกสวยด้วยสิ่งแวดล้อม ผมจะพาทุกคนไปดูการบริหารจัดการขยะ และสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับสวนสาธารณะ ให้กับพื้นที่นันทนาการ กับพื้นที่บึงสีไฟ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปพบเจอกันได้กับบึงสีไฟจังหวัดพิจิตรกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมพาทุกคนมาอยู่กันที่บึงสีไฟครับสถานที่ตรงนี้ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดพิจิตรซึ่งต้องบอกเลยนะฮะว่าเปลี่ยนไปมากๆเลยจากด้านหลังของผมนะครับสวยงามผิดหูผิดตาเลยครับและที่นี่บรรยากาศดีมากๆด้วย การขับเคลื่อนนะครับให้เกิดการฟื้นฟูตรงนี้เนี่ยเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันกับทั้งจังหวัดจริงๆนะครับแล้ววันนี้กับผู้ที่จะมาให้ข้อมูลแล้วก็จะเป็นไกด์พาผมเนี่ยไปชมบึงสีไฟแล้วก็ไปดูโครงการต่างๆ ในการบริหารจัดการขยะในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรด้วยนะครับนั่นก็คือนายกเทศมนตรีเมืองพิจิตรครับดรสุรพลเตียวตระกูลตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมนายกเปลี่ยนไปเยอะเลยด้านหลังนะฮะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ ก็อยากบอกอย่างนี้ครับว่าโครงการที่เกิดขึ้นได้เนี่ยนะครับ
ครับ
พวกเราเองเนี่ยนะครับ ชาวพิจิตร
ครับ
คนไทยทุกคนนะครับ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับผม
คือถ้าไม่ได้พระองค์ท่านโครงการสวยๆไม่เกิดขึ้นเลยพระองค์ทำงานปิดทองหลังพระจริงๆ
อืม ครับ อืม
จากบึงสีไฟนะครับที่เคยไฟไหม้ท่านผู้ชมเคยชมรายการ
ครับ
เคยเห็นบึงสีไฟนะครับ เคยไฟไหม้
อืม
เคยน้ำแห้งใครจะคิดครับประเทศไทยบึงนะครับไฟไหม้น้ำแห้งนะครับ
ครับ เนาะ อืม
ซึ่งการจัดการเนี่ยค่อนข้างยากลำบากสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ระดับจังหวัด
ครับ
พอดีก็ได้โครงการของพระองค์ท่านครับ จากบึงสีไฟที่เคยแห้งแล้งน้ำแห้งไปหมดเลยไฟไหม้ในบึงสีไฟ
ครับ อืม
พันธุ์สัตว์น้ำหายไปพันธุ์นกก็หายไปพระองค์ก็มาฟื้นฟูให้นะครับ
ครับ อืม
โดยที่ โครงการของพระองค์นะครับพระองค์มีพระบรมราโชบาย
ครับผม
ทำอยู่ 3เรื่องนะครับเรื่องที่1เนี่ยก็คือเรื่องของการปรับปรุงดิน
ครับ
เนื่องจากว่าแหล่งดินเป็นสำคัญเมืองพิจิตรเป็นเมืองเกษตรกรรมด้วย
อืม ครับ
แล้วปัญหาดินที่ขุดลอกออกมาเนี่ยก็เกิดปัญหากับภาคประชาชนประชาชนได้รับความเดือดร้อน
อืม ครับ
เรื่องที่2ครับอย่างที่บอกน้ำแห้งพระองค์แล้วก็มีโครงการจัดการแหล่งน้ำ
ครับ
ทำอย่างไรให้คนพิจิตรมีน้ำใช้ทำอย่างไรให้ประเทศไทยมีบึงที่สมบูรณ์
อืม ครับ อืม
ไว้รองรับลูกหลานแล้วในอนาคตอันที่3ก็คือโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจส่งเสริมเรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ อือฮึ ครับ
นี่คือเป็นแนวคิดที่ทันสมัยมากๆเลยครับ
มันครบเลย
ใช่ครับ
ครบในทุกมิตินะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ต้องบอกว่าการขับเคลื่อนเนี่ยไม่ใช่จะทำได้จากหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะฮะมันต้องมีการบูรณาการร่วมกันจากหลายภาคส่วนมากๆรวมไปถึงประชาชนเองก็เช่นเดียวกันต้องช่วยกันมันยากมากมายขนาดไหนก่อนที่มันจะมาสวยงามแล้วก็เสร็จสมบูรณ์แบบนี้ครับนายกครับ
ใช่ ถูกครับ ยากครับ คือโครงการนี้นะครับเนื่องจากว่าการทำงานเนี่ย
อืม ครับ
ค่อนข้างเร็วพระองค์ทำงานเร็วมากนะครับแล้วก็การทำงานที่ผ่านมาเนี่ยได้ภาคีการมีส่วนร่วมเยอะโดยเฉพาะภาคประชาชนอย่างที่บอกครับว่าโครงการให้ดีขนาดไหนหรือสิ่งที่รัฐบาลทำนะครับหรือใครก็ตามทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะอยู่รอดจะอยู่ได้สวยงาม
อืม ครับ อือฮึ ครับ ครับ อืม ครับ
ต้องภาคประชาชนครับท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่นะครับท่านจะอยู่มุมไหนของประเทศไทยจะอยู่พิจิตรอยู่พิษณุโลกอยู่ตรงไหนก็ตามนะครับเรื่องการมีส่วนร่วมจำเป็นครับสังคมจะดีสิ่งแวดล้อมจะดีเมืองจะดีอยู่ที่มือท่านครับลำพังพวกเราเองแค่เป็นส่วนก่อตั้งครับ
อืม อืม ครับนายกครับพอมันสวยแล้วผมก็เห็นเลยว่ามันเกิดงาน festival ขึ้นมาหลายงานมากๆแล้วก็หลายๆคนเนี่ยได้เห็นภาพลักษณ์ของจังหวัดพิจิตรได้ดีมากๆด้วยสวยทุกงานจริงๆกับงานนี้เรามีการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ใช้สอยของเรายังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ครับ ก็ในพื้นที่ในส่วนของตรงพื้นที่ที่เทศบาลเมืองพิจิตรดูแลนะครับก็จะเป็นเหมือนประตูลับเลยครับท่านผู้ชมที่ชมรายการมาช่วงกลางวันมาช่วงไหนที่พักผ่อนก็มาพักผ่อนที่นี่
อืม ครับ อืม ครับ อือฮึ ครับ
ตอนเย็นก็ไปร่วมงาน festival อันนี้คือการแบ่งพื้นที่กันแล้วก็มีการจัดเรื่องของฟังก์ชันเรื่องของการสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับก็จะช่วยกันสำหรับท่านที่จะมาปั่นจักรยานนะครับก็จะมีโซนจักรยานสำหรับที่มาพักผ่อนสำหรับครอบครัวที่เทศบาลพิจิตรเรามีลาน activity สำหรับครอบครัวซึ่งวันนี้เรายังมีการพัฒนาต่อ
อ๋อ ครับผม อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
ก็เชื่อว่าพิจิตรเองนะครับพัฒนาไม่หยุดแน่รับรองมีสิ่งอะไรให้ท่านผู้ชมได้ว้าวตลอดเวลาครับ
ครับ อืม คุณผู้ชมครับที่รับชมพวกเราอยู่ในตอนนี้นะครับอยากให้ติดตามรายการของเรายาวๆเลยเพราะว่าวันนี้นอกเหนือจากสถานที่ที่บึงสีไฟแล้วเดี๋ยวจะพาผมไปข้างนอกด้วย
ใช่ครับ
มีสถานที่อีกหลากหลายจุดเลยไม่ว่าจะเป็นชุมชนเองที่เขามีการร่วมไม้ร่วมมือกันคัดแยกขยะมีการทำปุ๋ยอินทรีย์ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ชุมชน ใช่ครับ คือหลายๆท่านก็เคยบอกโอ้ไลชมเยอะแล้วเรื่องของการคัดแยกขยะ
อืม ครับ อือฮึ
จะอยากบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราไม่ได้พูดเรื่องขยะไม่ได้พูดเรื่องน้ำเสียเรื่องการเป็นพิษ
ครับ
แต่เราพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมมันต้องมาหนึ่งสุขภาพดี
ครับผม
อยากให้เห็นนะครับว่าชุมชนจัดการสิ่งแวดล้อมจัดการขยะไปดูแลสุขภาพภาคประชาชนอย่างไร
ครับ
การจัดการขยะการจัดการของเสียนะครับเอาไปเป็นสร้างงานสร้างอาชีพได้อย่างไร
อืม
ในขณะเดียวกันองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีหน้าที่ดูแลตรงนี้ครับ
ครับ อืม
เรามีการจัดการเรื่องนี้อย่างไรเรามีระบบสารสนเทศที่จะมาเก็บเรื่องข้อมูลการจัดการขยะการจัดการ
ครับ อืม
สิ่งแวดล้อมของเมืองก็จะเป็นอีกบริบทหนึ่งของเมืองพิจิตรครับ
ครับ น่าสนใจมากๆครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับให้ท่านนายกเนี่ยพาผมนั่งรถรางใช่ไหมฮะที่นี่เขามีรถรางท่องเที่ยวด้วยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะได้ทัวร์ชมเลยกับบึงสีไฟบรรยากาศดีมากๆวันนี้นะครับอยู่กับเราทั้งสองคนยาวๆกันไปแล้วเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งท่านด้วยสาวสวยกับท้องถิ่นจังหวัด
ได้ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับก็เดี๋ยวจะได้มาเจอกับคุณผู้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวไปพบกันเลยครับกับบรรยากาศสวยๆที่บึงสีไฟครับ
ครับ ครับ ครับ
พูดถึงในเรื่องของคนที่ดูแลเนี่ยนายกคือ
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น
ใช้คนเยอะไหมในเรื่องของการดูแลให้ครบพื้นที่ตรงนี้ครับ
ใช้คน พื้นที่ตรงนี้ใช้คนไม่เยอะนะครับ10 กว่าคนเองนะครับอย่างที่บอกครับว่าหนึ่งเนี่ยภาคประชาชนเองก็มาดูแลด้วยส่วนหนึ่งเห็นไหมครับว่าไม้แดกของเรา
อืม อืม ครับ อันนี้ใช่ไหมฮะ
มะคือ ไม้แดกนี่ครับไม้แดก
คือเป็นไม้ที่มีผลเราทานได้ด้วยอืม
ไม้แดก จะเป็นไม้ใบไม้ผลเป็นพริกกะเพราโหระพา
ครับ ครับ
และนี่เป็นข้าวเป็นต้นข้าวนะครับที่เราได้ปลูกเอาไว้
อืม มะเขือเนี่ยคุณผู้ชมคือดูดีเขามีผลมีลูกแล้วนะ
เอานี่ไงมีลูก
นี่เก็บให้ดูไหมเก็บได้เลยนะ
อย่างนี้คือทุกคนสามารถเก็บได้ใช่ไหมครับ
เก็บได้ครับเก็บได้ครับ
ตำรวจไม่จับ
ตำรวจไม่จับ
ตำรวจไม่จับนะ
เนี่ยตำรวจไม่จับ
นี่เลย
แล้วก็ปลอดสารพิษด้วยครับ
สารพิษ
ครับ
แล้วข้าวเนี่ยก็จะให้ลูกหลานเราได้เรียนรู้พิจิตรเนี่ยเป็นแหล่งปลูกข้าวนะครับ
อืม ครับผม
ก็เลยอยากให้ลูกหลานของเราได้เรียนรู้ว่าวิถีชีวิตของพวกเราเนี่ยรากเหง้าเรามาอย่างไงบ้าง
อือฮึ ครับ
จะได้ไม่สูญหายไปการปลูกข้าวก็จะทำให้เรารู้ด้วยครับว่าข้าวแต่ละพันธุ์โดยเฉพาะของเราเองมีข้าวขาวกอเดียวเนี่ยซึ่งเป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองเนี่ย
อืม ครับ
จะได้อยู่คู่บ้านคู่สังคมเรา
อืม ครับถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยก็คือมีการเก็บเกี่ยวไปแล้วเนี่ยเราก็ปลูกทดแทนใหม่อืม
ปลูกใหม่ คือหนึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้นี่ครับก็คือนอกจากมาเที่ยวพักผ่อน
ครับ อือฮึ
ตามธรรมชาติหรือมาท่องเที่ยวแล้วเนี่ย
ครับ
คืออยากให้คนที่มาเนี่ยได้เรียนรู้ไปด้วยเรียนรู้วิถีของเราเรียนรู้การรักสุขภาพเรียนรู้การใช้ชีวิตที่
อือฮึ ครับ อือฮึ
บรรพบุรุษเราเคยทำยังไงอันนี้คือเรื่องของการใช้ชีวิต
ครับ อือฮึ
คือหนึ่งสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันต้องเริ่มที่ตัวเราไปสอนเขาไม่ได้ให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเขาเอง
ครับ นี่คือต้นส้มโอท่าข่อย
ผ้าออกข่อยที่ได้แชมป์ด้วย
ถ้ามันออกลูกอีกแล้วครับนายก
เก็บได้เหมือนกัน
เก็บได้อีกแล้วอะคุณผู้ชม
คือที่นี่เนี่ยเรา
คือทำไมเขาใจดีขนาดนี้
อยากบอกอย่างนี้ครับ
อืม
คือหนึ่งเนี่ยเทศบาลท้องถิ่นเราอยู่ได้ภาคประชาชนต้องร่วมมือ
ครับอืม ครับ
ในเมื่อภาคประชาชนร่วมมือภาคประชาชนควรจะมีผลประโยชน์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
อื ม
ทำด้วยกันเสพด้วยกันกินด้วยกัน
ครับ
มีสุขร่วมกันมีทุกข์
อืม โหอันนี้ผมตบมือให้จังหวัดพิจิตรเลยอ่ะคือน่ารักจริงๆนะฮะเราก็ได้เห็นความร่วมไม้ร่วมมือนะฮะไม่ใช่แค่ พวกเราเนี่ยทำด้วยแนวคิดแต่ว่ามันก็ต้องมีการตอบสนองด้วยประชาชนทุกคนเองเห็นว่าโครงการนี้ดีน่าส่งเสริมมาร่วมด้วยช่วยกันจับมือกันไปนะครับแล้วมันจะทำให้อย่างที่นี่เนี่ยจังหวัดพิจิตรเกิดความเข้มแข็งและเกิดเป็นรูปธรรมแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวนอกเหนือจากตรงนี้ครับนายกเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนนะที่
ใช่ครับ ใช่ครับ เราไปดูไหมเรื่องภารกิจเทศบาลเรื่องการจัดการขยะ
เดี๋ยวผมเนี่ย จะพาทุกคนครับไปดูว่าทำไมจังหวัดพิจิตรเนี่ยเขาสะอาดสะอ้านเหลือเกินขยะเขาเก็บยังไงนะครับแล้วก็เขามีการบริหารจัดการขยะยังไงในชุมชนนะครับเดี๋ยวตามเราไปเลยครับ
ครับ ครับเชิญครับ เชิญครับวันนี้
ครับผม
จะพามาที่ศูนย์ส่งเสริมสุขสิ่งแวดล้อมศูนย์ให้บริการร่วมของเทศบาลเมืองพิจิตร
ครับ ครับผม
คือเรามองเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยหลายๆคนก็จะพูดกันนะครับท่านผู้ชมก็เชื่อว่าฟังเยอะละเรื่องขยะเรื่องน้ำเสียเรื่องอากาศเป็นพิษแต่เราบอกว่าเทศบาลเมืองพิจิตรมองมุมใหม่ครับ
ครับ ครับ
ทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมหมดเลย
ถูกต้องครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมครับลองนึกนะครับถ้ามีท้องถิ่นหรือมีพื้นที่ที่มีเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเริ่มตั้งแต่การดูแลสุขภาพสอนให้ท่านได้รักตัวเองได้นะครับจุดนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งครับที่เทศบาลเมืองพิจิตรนะครับสร้างสรรค์ให้กับคนพิจิตรแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาใช้บริการถ้าด้านหลังจะเห็นว่าเป็น
ครับ ครับ ครับ
Smart Healthcare คือระบบนี้นะครับตอนนี้นะครับเราติดโทรศัพท์เนาะ
ครับผม
เราใช้โทรศัพท์เยอะมากเลยเพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้โทรศัพท์เนี่ยเป็นคุณหมอได้
ครับ
จะเอายังไงโทรศัพท์มือถือเป็นรถพยาบาลได้จะเอาโทรศัพท์เป็นหน่วยกู้ชีพได้ยังไงเป็นหน่วยกู้ภัยได้ยังไงซึ่งวันนี้ทางเทศบาลเมืองพิจิตรก็นำระบบโทรศัพท์
ครับ อ๋อเป็นเครือข่ายทั้งหมดเลย
มาเป็นเครือข่ายทั้งหมดเลยให้บริการทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านโหลดแอปเราไปให้เราเป็นเพื่อนเนี่ยท่านจะเดินทางกลางคืนท่านอยู่คนเดียวอยากเรียกรถพยาบาลมีปัญหาเรื่องสุขภาพโทรปรึกษาเราให้บริการตลอด
ครับ
24 ชั่วโมงครับ
นายกครับพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีที่จริงแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าคนที่เป็นผู้สูงอายุเองเนี่ยจะเข้าถึงลำบากเราได้มีแบบว่าเครือข่ายเราลงไปให้ความรู้เหล่านี้ไหมครับ
ใช่ครับที่นี่เรามีการใช้ที่ง่ายคือเทคโนโลยีเนี่ยตอนนี้พยายามใช้ให้เป็นในชีวิตประจำวันถ้าวันนี้ท่านใช้สามารถใช้โทรศัพท์ได้นะครับท่านสามารถเข้าแอปเราได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับเรื่องการจัดเก็บข้อมูลนอกจากนี้เรายังมีจุดตรวจนะครับท่านมาเข้ามาที่นี่ท่านจะเห็นเลยครับท่านจะได้ตรวจคัดกรองสุขภาพฟรี
ครับ ครับ นี่ ครับ
14 รายการเหมือนไปโรงพยาบาลเอกชนแต่ที่นี่ฟรีเลยครับ
ฟรีด้วย คือมันเยอะมากๆเลยนะฮะเครื่องนี้อัจฉริยะมากๆ
เยอะครับ ใช่ครับจะวัดเรื่องของออกซิเจนในเลือดวัดเรื่องมวลกระดูกนะครับวัดเรื่องความสมบูรณ์ของเซลล์ในร่างกายเรามีเท่าไหร่มีน้ำมากมีน้ำน้อยนะครับซึ่งอันนี้เป็นอีกบริการหนึ่งที่เทศบาลพิจิตรจัดให้นะครับ
ครับ ครับ ที่จริงอ่ะชอบมากเลยกับแนวคิดที่เราอ่ะส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพเพราะว่ามันคือต้นเหตุแล้วก็
ต้อง ของ
ในเรื่องของต้นต่อการใช้ชีวิตของคนเมืองพิจิตรด้วยโอ้โห
ได้ครับเดี๋ยว งั้นเราพาไปดูเลยครับเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมครับเมื่อสักครู่เรายืนกันอยู่ตรงนี้คุณใช่ไหมครับเรายืนอยู่โซนนี้เลยครับเราเห็น
ครับ อยู่ตรงนี้เลย
เราอยู่โซนนี้เห็นไหมตอนนี้เนี่ยทางเทศบาลพิจิตรก็จะเห็นนักท่องเที่ยวท่านนักท่องเที่ยวที่มาเมืองพิจิตรท่านปลอดภัยแน่นอนครับ
ครับ ครับผม
เราก็จะเห็นว่าท่านอยู่อย่างไรท่านมีเหตุอะไรไหมสามารถดูได้ทุกจุด
อันนี้คือผังทั้งหมดเลยแต่ละตอกซอกซอยอยู่หมดเลย
ทั้งหมดคือ ใช่ครับก็อยู่ในนี้หมดเลยครับและจากตรงนี้เองเนี่ยทางเทศบาลไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับเราเองทำงานบนฐานข้อมูล
ครับ
วันนี้เป็นท้องถิ่นยุคใหม่ครับที่ได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรท่านท้องถิ่นจังหวัดพิจิตรให้เราเป็นเมืองใหม่ในการใช้สารสนเทศในการใช้ข้อมูลมาเรื่องของการจัดการเมืองจัดการคุณภาพชีวิตประชาชนจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเราจัดเก็บข้อมูลอย่างไรนะครับ
ครับ อือฮึ อืม ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ อ่ะเดี๋ยวมันมีอะไรที่มากกว่านี้ด้วยใช่ไหมโอ้โห
ใช่เห็นไหมครับ
ขึ้นอะไรมาฮะเนี่ย
ตอนนี้จะขึ้นมาเยอะแยะหมดเลยเห็นไหมครับ
ครับอันนี้คือมีคนพิการอันนี้ผมเดาถูกไหม
เห็นไหมครับ ถูกครับ
มีโรงพยาบาล
มี โรงพยาบาลมีคนติดเตียงเห็นไหมครับมีเรื่องต้นไม้มีเรื่องไฟฟ้ามีเรื่องแสงสว่างมีเรื่องพื้นที่ทั้งหมดของเมืองพิจิตรอันนี้ก็คือเรื่องของการพัฒนาฐานข้อมูลนะครับ
ครับ อือฮึ ครับ นี่คือสิ่งแวดล้อมทั้งหมด
สิ่งแวดล้อมทั้งหมดครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้พูดเรื่องขยะเรื่องน้ำเสียเราพูดเรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมเมืองทั้งเมืองนะครับก็ลองดูจากนี้นะครับเราให้เห็นว่าแต่ละด้านเรามีฐานข้อมูลเรื่องอะไรบ้างเห็นไหมครับว่าเก็บเนี่ยเรามี Data ค่อนข้างเยอะเลยครับเราเก็บประมาณ90
อืม ครับ ครับ อือหือ
layer แล้วตอนนี้ครับ
โหเยอะมากๆฮะ
เยอะครับไม่ว่าจะเป็น จุดรองรับภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแหล่งภูมิปัญญาท้องถิ่น
ครับผม
นะครับเห็นไหมครับว่าตัวนี้พอจากการจัดเก็บเนี่ยทำให้เราประมวลได้ด้วยผู้บริหารหรือใครที่มาดูนะสามารถประมวลได้แล้วเมืองเราอย่างสมมติเรื่องความรองรับภัยพิบัติเนี่ยเรามีภัยพิบัติเสี่ยงเรื่องอะไรบ้าง
ครับ อือหือ โอ้โห
เรามีเสี่ยงตรงไหนบ้างมีความเสียหายอย่างไรบ้างที่มันเกิดนะครับจากภัยพิบัติเนี่ยมันก็สามารถเชื่อมต่อไปได้นะครับเห็นไหมครับเรื่องต้นไม้เราจะเห็นเลยครับว่าต้นไม้เมืองพิจิตรอยู่ตรงไหนบ้างแต่ละต้นเนี่ยมีค่าการดูดซับก๊าซเรือนกระจกอย่างไรอันนี้คือเรื่องทันสมัยเรื่องการช่วยลดโลกร้อนครับ
ครับ โอ้โห ครับ อันนี้คือเราสามารถที่จะเพิ่มจำนวนได้เรื่อยๆถูกต้องไหมครับในอนาคตมันก็สามารถที่จะเพิ่มตำแหน่งได้
ได้ครับก็คือเพิ่มได้คือ จะขึ้นมาในนี้ใช่ครับ
โอ้โหดีมากๆครับ
วันนี้เนี่ยภาคประชาชนก็ช่วยเราทำด้วยในเรื่องของการพื้นที่สีเขียวเนี่ยเห็นไหมครับว่าวันนี้เรามีร้านอาหารวันนี้เคยไหมครับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ไปเมืองต่างๆร้านอาหารอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แต่ถ้ามาพิจิตรเราจะรู้ร้านอาหารอยู่ตรงไหนร้านแต่ละร้านเนี่ยผ่านการตรวจคุณภาพอาหารไหมร้านแต่ละร้านผ่านการอบรมสุขาภิบาลอาหารไหม
ครับ อือหือ รู้เลย ครับ อย่างนี้ผมมาท่องเที่ยวนี่ผมมาหานายกได้ไหม
ปลอดภัยได้เลยครับนอก
มาเป็นไกด์ให้ผมอีกทีนึงแล้วมาขอดูผังตรงนี้ด้วย
ได้ อย่างเงี้ยรู้ด้วยครับว่าคนขายอาหารเนี่ยมีสุขภาพดีไหมเขาอยู่อย่างไรมีลูกมีหลานไหมมีเรื่องการแยกขยะไหมมีเรื่องใบอนุญาตไหมอันนี้คือ
ครับ เขาเขียนทั้งหมดเลยนะฮะร้านดีโคตรเป็ดผ่านการอบรมแล้วนี่
ใช่ครับ ได้ ใช่ครับถ้าคนเรามีสุขภาพดีเนาะคนเรามีสุขภาพดีเนี่ยเขาก็จะดูแลเรื่องคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นเขารักตัวเองได้เขาอยากรักชุมชนรักสิ่งแวดล้อมรักเพื่อนๆเขาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจากขยะที่เห็นนะครับมันก็จะไปสู่ชุมชน
อือหือ ครับ อือหือ ครับ ครับ
คือลำพังเทศบาลเมืองพิจิตรเองทำงานคนเดียวไม่ได้ครับ
ครับผม
ภาคประชาชนก็จะส่งมาเรื่องของการจัดการเมืองจัดการสิ่งแวดล้อมจัดการเรื่องขยะเห็นไหมครับถังขยะเรามีทุกจุดอยู่ตรงไหนเรารู้หมดเลย
อือหือ เยอะมากๆนี่เลย
แต่ละจุดนะมีข้อมูลเข้าอย่างไรบ้างมีขยะวันละกี่กิโลแต่ละชุมชนเห็นไหมจะขึ้นมาหมดเลยว่า
ครับ ครับ นี่เลยนะฮะภาพที่เป็นจุดจริงๆเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมูฟไปนี่แหละฮะไปดูว่าเขามีการวางผังยังไงมีการเอาถังขยะมาวางให้เราคัดแยกกันยังไงซึ่งในวันนี้นะครับท่านท้องถิ่นจังหวัดพิจิตรครับเขาก็ไปรอเราอยู่ที่จุดนั้นแล้ว
ใช่เป็นจุดจริงๆเลย ใช่ครับไป จัดยังไง ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวผมเนี่ยจะมูฟไปหาเขากันก่อนนะครับไปพูดคุยกันดูซิว่าเอ๊ะชุมชนเนี่ยเขามีความเข้มแข็งกันยังไงบ้างนะครับและเห็นว่าเป็นโครงการของท้องถิ่นด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมกลับมาหาท่านนายกอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเห็นว่ามีการสอนอาชีพฝึกอาชีพด้วย
ใช่ ได้ครับเรามา สอนอาชีพฝึกอาชีพด้วยครับ
อ่ะเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็มูฟมายังชุมชนเล็กๆแต่น่ารักครับที่นี่เนี่ยเขามีการนำขยะมาแปรรูปนะครับมาทำให้มันเกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นด้วยและอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับผมจะได้เจอกับพี่สาวคนสวยนั่นก็คือคุณพักขมลกัมพูธนีนะครับท้องถิ่นจังหวัดพิจิตรตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมพี่พักขมลครับพูดถึงในเรื่องของชุมชนที่นี่ศรีมาลา เขามีการบริหารจัดการเรื่องขยะยังไงครับอืม
ก็นำเรียนอย่างนี้ว่าที่เนี่ยคือศูนย์เรียนรู้เนาะเรื่องของการจัดการขยะอินทรีย์
ครับ
เราจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยทีมงานที่มาต้อนรับพวกเราเนี่ยก็คือทีมงานที่ทำเรื่องเกี่ยวกับขยะอินทรีย์
ครับ
เราจะสังเกตว่า ปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าปัจจุบันหรือก่อนหน้านั้นนะขยะที่ส่งผลต่อปัญหาของประเทศเรามากก็คือขยะเปียก
ครับ อือฮึ
ในถังขยะเนี่ยถ้าสมมติครัวเรือนอย่างเช่นน้องมะเดี่ยวเนี่ยทานก๋วยเตี๋ยวทานอะไรเสร็จแล้วก็ทิ้งรวมกับพวกสำลีพวกอะไรเช็ดหน้าเราจะไม่มีการแยกออกมา
อ๋อ ครับ อือฮึ ครับ
นั่นหมายความว่าเรานำสิ่งที่เป็นประโยชน์ไปทิ้งโดยเปล่าประโยชน์
อ๋อ ครับ
แล้วแถมส่งผลเสียต่อ
อือฮึ
อะไรนะภูมิทัศน์เยอะแยะสิ่งแวดล้อมเน่าเหม็นเต็มหมดเลยนะคะ
เยอะแยะไปหมดระบบนิเวศเออ ครับ
ดังนั้นกระทรวงมหาดไทยโดยท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญ ซึ่งปัจจุบันท่านเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทย
ครับ
แนวคิดเรื่องถังขยะเปียกลดโลกร้อนเนี่ยท่านเสนอแนวคิดนี้ตั้งแต่ตอนเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
ครับผม
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยท่านขจรศรีชวโนไทย ซึ่งเป็นอธิบดีกรมท้องถิ่นเราเนี่ยก็ขับเคลื่อนแนวนโยบายแนวคิดของท่านปลัดกระทรวง
อือฮึ
มาจนกระทั่งเราเกิดเป็นเรื่องของโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนเนี่ยทั่วประเทศทุกท้องถิ่นเลย 7,000 กว่าแห่งนะคะ
ครับ อืม
ใน section ของวันนี้เรื่องของขยะเปียกเนี่ยเราจะพบว่าในเมืองเนี่ย
ครับ
ก็จะมีพื้นเนี่ยเป็นซีเมนต์ใช่ไหมคะ
อา ซีเมนต์เยอะ
แต่ว่ารูปแบบของถังขยะเปียกลดโลกร้อนของกรมท้องถิ่นเนี่ยจะต้องตัดก้น
ครับ
มีพลาสติกตัดก้น
อะฮะ
แล้วก็ไปฝังลงในดิน2 ส่วนแล้วโผล่ขึ้นมา1ส่วน
ครับ แต่ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เขาไม่มีดินน่ะอา
ไม่มีใช่เพราะฉะนั้นชุมชนนี้ก็เลยประยุกต์โมเดลนี้เป็นถังขยะเปียกซึ่ง
ครับผม
ใส่แล้วก็จะนำไปจัดการหมักเป็นสิ่งนี้ค่ะ
อะฮะ
อันนี้คือน้ำหมักอินท้รีย์ที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการ
โอ
ลดต้นไม้นะคะ ผสมกับน้ำแล้วก็ไปทำให้ต้นไม้เนี่ยเกิดการเจริญเติบโต
ครับ ตรงนี้ขยะเปียกไปแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปกันต่อนะฮะกลับไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยพูดค้างกับท่านนายกเอาไว้
ค่ะ
เพราะว่าที่นั่นเองนะครับศูนย์บริการสุขภาพเนี่ยเขายังมีในเรื่องของการนำขยะแห้งตรงนั้นเขามีอะไรบ้างเดี๋ยว
ตรงนั้นเขาก็มีการนำขยะที่ไม่ใช้แล้วอย่างเช่นซื้อลอตเตอรี่กันเปล่าคะ
ซื้ออยู่แล้วอยู่แล้วเนาะ
<laughs> ลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกนะคะอย่าทิ้ง
ครับ
ทิ้งก็เป็นขยะใช่ไหมคะก็เพิ่มภาระให้เทศบาลงบประมาณในการกำจัด
อืม ครับ ครับ
เราก็นำไปทำประโยชน์ เช่นทำเป็น อะไรคะ ดอกไม้จันทร์ก็ได
เออดอ้กไม้จันทร์
หรือว่าไม้ประดับอะไรต่างๆหรือแม้แต่ริบบิ้นพวงมาลัยก็เอาไปทำเหรียญโปรยทานสวยงามมากๆเดี๋ยวท่านไปติดตาม
ครับ โอ้โห ต้องบอกว่า Zero Waste สุดๆไปเลยนะครับแล้วก็ยังเป็นการเพิ่มมูลค่าด้วยเดี๋ยวผมขอนำท่านท้องถิ่นเนี่ยไปกับผมด้วยเลยละกัน้นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่ศูนย์บริการสุขภาพของเทศบาลเมืองพิจิตรครับ
ใช่ ได ค่ะยินดีค่ะ
แล้วตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับผมก็พาทุกคนนะฮะกลับมาที่ศูนย์บริการสุขภาพของเทศบาลเมืองพิจิตรนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยเขายังไม่ได้หมดนะฮะแต่เพียงเรื่องของดิจิทัลนะครับหรือว่าการดูแลศูนย์ข้อมูลต่างๆเขามีการมอบอาชีพมอบความรู้กับการทำของรีไซเคิลด้วยนายกครับนี่คือเราก็มีสมาชิกหรือว่าคนพิจิตรที่เขาอยากจะมารับความรู้ตรงนี้เยอะไหมครับ
คือที่นี่จะมีศูนย์ฝึกอาชีพจากคือศูนย์แปรรูปขยะเพื่อเป็นอาชีพเลย
อืม ครับ อือฮึ
ก็เพราะฉะนั้นก็จะมีวิทยากรสอนมี
อ้าว
ผู้สนใจเข้ามาเรียนรู้
ครับผม
อย่างตอนนี้นะครับอย่างริบบิ้นทำไหว้พระเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็จะเก็บมา
อือฮึ
เนื่องจากว่าเราขายดีริบบิ้นไหว้พระเนี่ยไม่ทันครับก็คือจะมาเอาไป
อา คล้องแล้วดอกไม้สดเขาก็จะเหี่ยวไป
เชื่อไปก็ริบบิ้น
ใช่
แต่ว่าไอ้ตัวริบบิ้นยังอยู่
มาทำ
ใช่
เอามาทำเป็นเหรียญโปรยทานครับก็จะมีหลายรูปแบบเลยครับก็ได้รับความสนใจนะครับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่อยากสั่งซื้อได้ครับเป็นเรื่องของเนี่ยเรามีวิสาหกิจชุมชนด้วยครับพิมพ์ประดิษฐ์ครับก็
ดีมากครับดีมากเลย อือฮึ ครับผม ติดต่อยังไงครับนายก
ติดต่อที่พิมพ์ประดิษฐ์เลยครับติดต่อเทศบาลเมืองพิจิตรก็ได้ครับ
เทศบาลเมืองพิจิตรนะครับสามารถรับหรือว่ามีออเดอร์ก็
ได้ครับ ได้ครับ
บอกได้นะพี่ๆทุกคนจะได้มีรายได้กันด้วย
ใช่ครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นของกลุ่มผู้สูงอายุครับมานั่งทำงานกันแล้วก็มาได้คุยกัน
ครับ อือฮึ
ไม่เครียดไม่เหงาอย่างน้อยได้มีการดูแลเพราะอยู่ใกล้หมอด้วยได้รับการดูแลสุขภาพ
ครับ ใช้คำว่าวัยรุ่นผู้สูงอายุวัยรุ่นวัยเก๋านะฮะ
ใช่ครับ ซึ่งยังไม่หมดแค่นี้นะครับเราก็ยังมีในเรื่องของการแปรรูปกระดาษรีไซเคิลลองมาดูนะครับในเรื่องของการทำดอกไม้จันทร์นะครับ
ครับผมมีตรงไหนอีกฮะ อ้าวเดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันต่อเลยครับ
ปกติเนี่ยเราก็จะเห็นว่าดอกไม้จันทร์เนี่ยเราก็จะไปซื้อกลีบเข้ามาแต่เทศบาลเมืองพิจิตรเองเนี่ยเราก็กระดาษ
ครับผม
A4 กระดาษสำนักงานที่ไม่ใช้แล้ว
อืม
เอามาปั่น
ครับ
เป็นเฟรมกระดาษนะครับแล้วก็เอามาสับเป็นทำดอกไม้จันทร์ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ทำให้ผู้สูงอายุมีรายได้ทำให้คนสนใจื
โอ้ยดีมากครับ ครับ อ ม
สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจอยากมาเรียนรู้ติดต่อได้นะครับที่เทศบาลเมืองพิจิตรเราก็จะมีการแปรรูปกระดาษรีไซเคิล
ครับ
เอามาเป็นหลากหลายกิจกรรมเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าจากดอกไม้จันทร์เนี่ยกระดาษนะครับที่เราทิ้งแล้วนะครับกระดาษลังกระดาษกล่องกระดาษ
อือฮึ ครับ อือฮึ
A4 เอามาสร้างงานสร้างเงินได้ยังไงครับถ้าผู้ชม
แล้วจะบอกว่าได้มากกว่าที่เอาไปชั่งกิโลขายอีกมาดูกันเลยครับด้านใน
ใช่ครับได้มากกว่าครับเดินเชิญเลยครับ
อันนี้อะไรครับท่านนายก
ครับ จากเมื่อสักครู่ที่บอกครับว่ากระดาษ A4 ที่ไปชั่งกิโลนะครับ
อืมครับ ครับ
กิโลนึงเราจะขายประมาณ5 บาท4 บาท 5 บาทนะครับอันนี้เรามาทำเป็นกระดาษรีไซเคิลเอามาปั่นแล้วขึ้นรูปใหม่
อืม ครับ ครับผม อืม
นะครับกระดาษ1 กิโลเนี่ยจะทำได้ประมาณ 20-30 แผ่น
โอ้โห
ถ้าขายแผ่นละ5 บาทถ้า20 แผ่นจะได้100 บาท
นั่นไง
นะครับนี่มากกว่าที่จะเอาไปชั่งกิโลขายนะครับแล้วก็ทำมาเป็นแบบนี้เลย
ครับ อืม
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ไปแปรรูปครับ
ไปยังไงต่อ
มีแปรรูปด้วยนะฮะคือไม่ใช่แค่คุณจะได้100
มีแปรรูปนะครับนี่เป็นภาพนูนนะครับ
บาทนะมันสามารถเพิ่มมูลค่าขึ้นไปอีก
ใช่ครับ ดู เนี่ยครับ
เนี่ยอย่างรูปตรงเนี้ยเป็นภาพนูนเนี่ย
รูปอย่างเงี้ยครับ เป็นภาพนูนต่ำนะครับอันนี้เด็กๆสามารถทำได้เราก็จะไปให้นักเรียนตามโรงเรียนนะครับได้เรียนรู้
ครับ อืม ครับ ครับผม
อย่างน้อยได้ฝึกสมาธิ
ครับ
นะครับแล้วก็
แสดงว่าที่ศูนย์เรียนรู้ตรงนี้เนี่ยเราก็เปิดให้กับน้องๆหนูๆเข้ามาเรียนรู้ด้วยอืม
ด้วยครับเยาวชนประชาชนผู้สนใจนะครับผู้พิการอะไรเงี้ยเข้ามาสามารถเรียนรู้กับเราได้นะครับ
ครับ อื ม อันนี้เป็นภาชนะใช่ไหมครับ
วันนี้เรามีใบไม้สามารถใช้ได้ใบตองใช้ได้ใบสักใบหูกวางที่อยู่ตามต้นเก็บมาทำจานเป็นภาชนะได้
ครับผมอืม ครับ โอ้ดีมากเลยอะฮะนี่ ใบสักใบตองเนี่ยเวลาเราทานข้าวเสร็จปุ๊บถ้าเราจะทิ้งปุ๊บเขาไม่ต้องไปรอย่อยสลายเลย
ใบหูกวางหูกวางใช่ ถูกครับขยะในมือของท่านขยะในบ้านของท่านนะครับวันนี้เอามาสร้างประโยชน์ได้มากมายครับอยากบอกอย่างนี้ครับเบื้องต้นนะครับอยากให้ทุกท่านรักตัวเองครับแล้วก็รักสิ่งแวดล้อมตามมาวันนี้ชาวท้องถิ่นชาวเทศบาลเมืองพิจิตรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับพวกเรายืนยันครับพวกเรา จะคงสภาพแวดล้อมให้กับลูกหลานของเราในอนาคตแล้วท่านผู้ชมแล้วครับที่ชมรายการนี้อยู่คิดว่าจะคืนสิ่งแวดล้อมดีๆให้กับลูกหลานของเราในอนาคตหรือเปล่าครับถ้าใช่เรามาไปพร้อมกันครับ
อืม ครับผมนะฮะต้องบอกว่าเป็นความรู้สึกที่ประทับใจมากๆกับการที่ได้มาเยือนจังหวัดพิจิตรนะครับคนที่นี่น่ารัก2ทรัพยากรธรรมชาติที่นี่ก็มีความสวยงามเป็นจังหวัดที่อยู่แล้วมีความสุขผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมีรอยยิ้มขึ้นมาจากใบหน้าก็เพราะว่าทุกคนร่วมกันขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนเองทุกคนช่วยกันนะครับให้สิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยยังคงอยู่และสวยงามแบบนี้ตลอดไปวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่พาผมได้ทัวร์นะจังหวัดพิจิตรได้รู้อะไรเยอะเลยนะฮะหรือว่าถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะมาดูที่นี่กันได้นะครับเทศบาลเมืองพิจิตรนะครับที่นี่เขาก็เปิดให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาแล้วก็รับความรู้กลับไปเผื่อเอาไปเป็นทริคในการปรับปรุงนะกับการใช้ชีวิตของเราได้นะครับวันนี้รายการของเราครับหมดเวลาลงแล้วครั้งหน้าผมจะพาทุกคนไปที่ไหนกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับอย่าลืมติดตามการวันนี้เราทั้งหมดนะครับพร้อมทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ